สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับบริษัท isuzu ฮั่วเชียงจั่นค่ะ วันนี้นะคะปอนก็จะมารีวิวนะคะรถสปาร์คตอนเดียวพร้อมตู้ทึบค่ะนะคะ เดี๋ยวจะพาลูกค้าชมนะคะว่าเราเนี่ยติดตั้งให้แบบไหนยังไงนะคะ เชิญชมเลยค่ะ อันนี้นะคะตอนนี้นะคะเราจัดโปรโมชั่นอยู่นะคะฟรีดาวค่ะลูกค้าฟรีดาวของเรานะคะ ได้รถพร้อมตู้ทึบเลยนะคะ สายขนส่งนะคะ นักขนส่งทั้งหลายนะคะ ไม่ควรพลาดนะคะ อยากได้รถดีๆประหยัดน้ำมันนะคะลดต้นทุนนะคะ ค่าบริการก็แสนจะถูกนะคะอะไหล่คุณภาพหาง่ายนะคะ ลดต้นทุนของเราเห็นผลกำไรอย่างชัดเจนนะคะสำหรับรถ isuzu นะคะ ตอนเดียวนะ อันนี้นะคะเราให้พร้อมตู้ทึบเลยนะคะ โปรโมชั่นตอนนี้ฟรีดาวค่ะลูกค้าฟรีดาวคือไม่ใช้เงินรับรถเลยแม้แต่บาทเดียวนะคะคำว่าฟรีดาวนะ เพราะว่าเจอมาบ่อยมากเลยลูกค้าบางคนบอกว่าฟรีดาวจริงเหรอนะคะ วันรับรถต้องจ่ายอะไรไหมไม่ต้องจ่ายนะคะ ลูกค้าจ๋าฟรีดาวคือไม่ต้องจ่ายในวันรับรถเลยนะคะนะ วันนี้ปอนก็ขอฝากแคมเปญโปรโมชั่นดีๆไว้นะคะสำหรับสายขนส่งทั้งหลายนะคะ ไม่ควรพลาดนะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ